เรื่องราวของยุนซอจินหรือว่านางเอกที่มีภาพหลุดที่ดูสนิทสนมกับรองประธานนั้นหลุดออกไปว่อนอินเทอร์เน็ต ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นจะมีความเป็นมาอย่างไรก็สามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการสปอยเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปหรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับความสัมพันธ์ของนางเอกและรองประธานถูกแชร์ลงไปบนอินเทอร์เน็ตและหัวข้อที่นางเอกถูกกล่าวถึงนั่นก็คือการเอาตัวเข้าแลกเพื่อตำแหน่งงานของตัวเธอเองด้านหัวหน้าทีมชินชาอิลก็ถูกเรียกเข้าไปพบกับประธานเพื่อให้หัวหน้าทีมไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัวหัวหน้าทีมเองก็บอกว่าทีมตรวจสอบไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบความสัมพันธ์ของใครแต่ประธานนั้นบอกว่าที่เขาต้องตรวจสอบก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการกล่าวหาที่มีการกล่าวหาว่ามีการจ้างงานอย่างไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับบริษัท JU หัวหน้าทีมจึงกลับมาที่ห้องแล้วก็เรียกนางเอกเข้าไปพบส่วนเพื่อนร่วมงานต่างก็รู้ดีว่านางเอกนั้นมีความรู้และความสามารถอันโดดเด่นที่แสดงให้เห็นตั้งแต่การสัมภาษณ์งานแล้วหัวหน้าทีมถามนางเอกเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเธอกับรองประธานนางเอกก็ให้คำตอบไปตามตรงว่ารองประธานกับแม่ของเธอนั้นสนิทสนมกันมากรองประธานจึงไปเยี่ยมหาที่บ้านอยู่บ่อยๆซึ่งตัวเธอเองก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเข้าใจผิดอยู่ด้วยจึงเก็บเงียบไม่ได้บอกให้ใครรู้มาโดยตลอดหัวหน้าทีมจึงขอขยายคำว่าสนิทว่ามันคือความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่นางเอกก็เลยเล่าไปว่าแม่ของเธอนั้นเคยทำงานเป็นแม่บ้านให้กับตระกูลฮวังมาก่อนจึงมีความสนิทสนมกับรองประธานเป็นพิเศษซึ่งช่วงสมัครงานนั้นตัวรองประธานก็ขอไม่เข้าร่วมการสัมภาษณ์เพื่อลบข้อครหาต่างๆซึ่งตัวนางเอกก็ยืนยันว่าเธอไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆจากรองประธานมาก่อนเลยนางเอกก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับบรรยากาศในการทำงานตอนนี้จึงขอออกไปสูดอากาศด้านนอกพระเอกก็เลยเดินตามไปซึ่งในลิฟต์ก็มีพนักงานบริษัทกำลังซุบซิบเรื่องที่เป็นประเด็นทำให้พระเอกเตือนพวกเขาว่าให้รู้ข้อสรุปที่แท้จริงก่อนค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์รองประธานที่รู้เรื่องก็เลยรีบบึ่งไปดูนางเอกที่ห้องของทีมตรวจสอบแต่ก็ไม่พบหัวหน้าทีมจึงตามรองประธานไปที่ห้องเพื่อสอบถามความจริงเขาถามถึงเรื่องความสัมพันธ์และประเด็นการจ้างงานอย่างไม่เป็นธรรมที่รองประธานอาจจะช่วยเหลือนางเอกให้เข้าทำงานที่บริษัท JU แต่ก็ได้คำตอบเป็นคำพูดที่รุนแรงและขับไสให้หัวหน้าทีมออกห่างจากเขาหัวหน้าทีมบอกว่าถ้ารองประธานไม่ให้ความร่วมมือมันก็จะยิ่งเป็นข้อน่าสงสัยและอาจจะทำให้นางเอกนั้นตกที่นั่งลำบากไปกว่าเดิมจากนั้นหัวหน้าทีมก็ถามรองประธานว่าตัวเขานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับนางเอกเข้ามาทำงานหรือไม่เพราะว่ากรรมการผู้จัดการซอกิวพิโอที่ถูกจับในคดีทุจริตช่วงต้นเรื่องนั้นเขาเคยเป็นมือขวาของรองประธานและมีหน้าที่เป็นผู้ดูแลแผนกฝ่ายบุคคลรองประธานก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยยุ่งกับกระบวนการการรับเข้าทำงานของนางเอกและตัวนางเอกก็ไม่ใช่คนผิดเขาจึงสั่งให้หัวหน้าทีมเลิกรังแกนางเอกได้แล้วหัวหน้าทีมก็เลยบอกว่าการตรวจสอบของเขาไม่ใช่การรังแกใครคนใดคนหนึ่งรองประธานก็เลยหยิบยกเรื่องที่เขาเคยตรวจสอบจนมีคนฆ่าตัวตายขึ้นมาพูดชินชาอิลก็ไม่ได้สนใจและบอกให้รองประธานให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์กับเขาเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถช่วยนางเอกให้พ้นข้อกล่าวหาได้ก่อนที่จะขอตัวออกไป หัวหน้าทีมกลับมาดูเอกสารสมัครงานของนางเอกรวมถึงวิดีโอการสัมภาษณ์อย่างถี่ถ้วนคะแนนการสอบและการสัมภาษณ์ต่างๆก็ไม่ได้มีข้อพิรุธใดๆเขาจึงไปแจ้งกับประธานว่าไม่มีปัญหาใดๆที่เกี่ยวกับการเข้าทำงานของนางเอกเลยประธานจึงแจ้งกับหัวหน้าทีมว่าตัวหัวหน้าทีมต้องถอนตัวออกจากการตรวจสอบเพราะเขามองว่าการตรวจสอบเพื่อนร่วมทีมคงจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับชินชาอิลแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบโดยทีมตรวจสอบจากภายนอกเข้ามารับหน้าที่แทนรองประธานยิ่งเกิดความไม่พอใจมากขึ้นหลังจากที่รู้เรื่องว่ามีการตั้งทีมตรวจสอบจากภายนอกก็เลยรีบพุ่งไปที่ห้องของประธานเพื่อขอคำตอบทันทีประธานนั้นบอกว่าเขาตั้งใจจะทำให้บริษัทมีแต่ความยุติธรรมเพื่อลบข้อครหาที่ว่ามีการรับเข้าทำงานอย่างไม่เป็นธรรมและยิ่งเป็นคนในทีมตรวจสอบเองด้วยเลยทำให้ต้องมีการตั้งทีมตรวจสอบจากภายนอกขึ้นรองประธานเผยว่าเขาถูกพี่ๆของเขารังแกมาในช่วงวัยเด็กมีเพียงแค่แม่บ้านที่เป็นแม่ของนางเอกที่คอยช่วยปลอบโยนเขาจนเขานับถือแม่บ้านคนนั้นเป็นพี่สาวและมองว่านางเอกนั้นเป็นหลานของเขามาโดยตลอดประธานเองก็เหน็บแนมถึงปมในวัยเด็กของรองประธานอีกด้วยรองประธานจึงประกาศกร้าวเอาไว้ว่าใครที่ทำให้พี่สาวและหลานสาวของเขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจจะต้องจบไม่ดีแน่และให้ประธานนั้นจับเก้าอี้ของตัวเองเอาไว้ให้แน่นๆถ้าหากประมาทก็อาจจะโดนเขาสอยร่วงได้ทุกเวลาหัวหน้าทีมชินชาอิลและรองประธานเจอกันในลิฟต์ซึ่งรองประธานก็พูดว่านางเอกเป็นสมาชิกทีมตรวจสอบชินชาอิลจะไม่เคลื่อนไหวอะไรบ้างเลยเหรอชินชาอิลก็เลยโค้งคำนับและบอกว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองทีมตรวจสอบจากภายนอกบุกมายังห้องของทีมตรวจสอบของบริษัท JU ซึ่งมีหัวหน้าทีมก็คือซอฮีจิน ซอฮีจินจึงขอเก็บหลักฐานทั้งหมดเพื่อนำไปตรวจสอบและขอสัมภาษณ์ตัวนางเอกส่วนพระเอกก็ไปเจอกับรองประธานซึ่งเขาก็ถูกขอให้หาตัวคนที่โพสต์เรื่องฉาวมาให้กับรองประธานพระเอกจึงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วตอนนี้เขาก็กำลังทำบางอย่างเพื่อช่วยนางเอกอยู่เหมือนกันทำให้รองประธานขึ้นเสียงสั่งให้พระเอกบอกสิ่งที่เขาทำมาทีมตรวจสอบมีการปรึกษากันเล็กๆซึ่งผู้ช่วยโอ๊กก็บอกว่าทีมตรวจสอบที่เข้ามาจัดการมีชื่อว่าบาอื่นและคนที่ถูกบาอื่นตรวจสอบนั้นก็จะรู้สึกราวกับว่าถูกเลาะกระดูกอยู่เลยทีเดียวส่วนตัวหัวหน้าทีมชินชาอิวเองก็สั่งให้มีการตรวจสอบการจ้างงานอย่างไม่เป็นธรรมต่อไปเพราะเขารู้สึกถึงเจตนาแฝงของคนที่โพสต์เรื่องฉาวนั้นซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามันคือการเบี่ยงประเด็นและคนที่ทุจริตตัวจริงอาจจะมีมากกว่าหนึ่งซึ่งรวมถึงตัวคนโพสต์ด้วยชินชาอิลจึงสั่งให้มีการตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสมัครงานย้อนกลับไปถึง4ปีโดยเริ่มต้นจากปี 2020 เป็นต้นมาแต่การเก็บเอกสารนั้นต่างกระจัดกระจายและซับซ้อนพระเอกก็มุ่งมั่นที่จะหาหลักฐานมาเพื่อช่วยนางเอกที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเขาด้วยตัวรองประธานก็รู้คำสั่งนี้มาจากปากของพระเอกที่ช่วยบอกความเคลื่อนไหวของทีมตรวจสอบที่กำลังเคลื่อนไหวเพื่อช่วยนางเอกซึ่งนางเอกนั้นถูกสัมภาษณ์จากซอฮีจินเรียบร้อยแล้วก่อนจะให้นางเอกเซ็นยินยอมในการตรวจสอบรายการการโทรและธุรกรรมทางการเงินก่อนจะไปขอสัมภาษณ์กับรองประธานต่ออีกทีรองประธานอยากรู้ว่าซอฮีจินหัวหน้าทีมตรวจสอบคนนี้เป็นหมาป่าที่ทำตามสัญชาตญาณหรือว่าหมาล่าเนื้อที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายการสนทนาระหว่างซอฮีจินกับประธานก็ปรากฏขึ้น ทางประธานนั้นเริ่มจะไม่สามารถควบคุมชินชาอิลได้แล้ว จึงได้นำซอฮีจินเข้ามาจัดการเรื่องนี้ และหวังว่าให้ซอฮีจินปั้นเรื่องเพื่อเล่นงานรองประธานให้ได้ ซึ่งฮีจินก็ทำเหมือนจะตอบรับคำขอนั้นของประธาน สลับกลับมาที่การสัมภาษณ์ของรองประธาน พวกเขาเชือดเฉือนกันด้วยคำพูด โดยที่ฮีจินเองก็ไม่ได้มีท่าทีจะยอมแต่อย่างใด ด้านพระเอกกับคนในทีมก็พากันตามหาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสมัครงานย้อนหลัง เพื่อหาคำตอบเรื่องการสมัครงานที่ไม่เป็นธรรมของนางเอก โดยที่ผู้ช่วยมุนนั้นมาเสิร์ฟเสบียงให้กับเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วง หลังจากที่เขาได้ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ไปเมื่อไม่กี่ตอนก่อน ฝั่งของฮีจินก็เพิ่งจะได้รับเอกสารยืนยันการจบการศึกษาของนางเอก ซึ่งเมื่อดูแล้วก็ไม่เห็นความผิดปกติใดๆเลย ทีมตรวจสอบตามหาเอกสารจนเลิกงานก็ยังไม่พบ พระเอกจึงขอหาต่อไปในขณะที่เพื่อนๆต่างก็เลิกงานกันไปหมดแล้ว จากนั้นผอ.ก็นำข้อมูลฝ่ายบุคคล2คนที่เคยทำงานภายใต้ทีมของกรรมการผู้จัดการซอกิวพิโยมาให้กับรองประธานดู ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนต่างก็ย้ายไปทำงานที่อื่นกันหมดแล้ว รองประธานก็ได้กลิ่นตุๆจากเรื่องนี้ จึงสั่งให้ผอ.นั้นไปตามสืบเรื่องราวมาเพิ่มเติม ฝั่งของซอฮีจินมาสัมภาษณ์ฝ่ายบุคคลจองเฮยอง ซึ่งเธอให้การว่าในวันที่นางเอกจะเข้าสัมภาษณ์ เธอได้เห็นนางเอกกับรองประธานมีการพูดคุยกันก่อนเข้าสัมภาษณ์ ซึ่งเธอสงสัยว่าวันนั้นอาจจะมีการบอกคำถามสัมภาษณ์ล่วงหน้าให้กับนางเอกก็เป็นไปได้ นางเอกก็ถูกสัมภาษณ์ด้วยประเด็นนี้ เธอจึงเล่าว่าวันนั้นรองประธานมาให้กำลังใจเธอในฐานะคุณอา และก็ยังมีการพูดคุยกับผู้สัมภาษณ์คนอื่นๆเช่นกัน ฮีจินจึงหยิบยกเรื่องอพาร์ตเมนต์ที่นางเอกอาศัยอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งตัวนางเอกก็รู้ดีว่ามันอาจจะถูกนำมาเป็นประเด็นได้ เธอจึงพร้อมที่จะอธิบาย ด้านหัวหน้าทีมชินชาอิลเขากำลังเดินทางไปที่โอเทรดดิ้งบริษัทที่อดีตฝ่ายบุคคล JU อย่างยุนแดยองกำลังทำงานอยู่ เขาซักไซ้ยุนแดยองเรื่องที่มีการซ่อนเอกสารการรับสมัครงานช่วงปี 2020 และ 2021 แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ ก่อนจะโยนไว้ให้กับอีกคน ซึ่งชินชาอิลได้คุยมาก่อนหน้าแล้วว่ายุนแดยองนั้นคือคนที่สั่งให้เธอซ่อนเอกสารเอาไว้ จากนั้นรองประธานก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วขู่ว่าจะซ้อมยุนแดยอง หากไม่ยอมคายความจริงเรื่องที่กรรมการผู้จัดการซอกิวพโยพยายามดันใครเข้ามาทำงานในบริษัท JU ตัวหัวหน้าทีมเองก็พยายามขัดขวางการขู่เอาคำตอบของรองประธาน แต่สุดท้ายก็ต้องยอมให้ทำไป จนยุนแดยองยอมปริปากว่ามีการทุจริตในปี 2020 จริงๆ แต่เขาทราบเพียงเลขผู้สมัคร ส่วนหลักฐานนั้นก็น่าจะอยู่ในแฟ้มเอกสารของปี 2020 จากนั้นพระเอกก็โทรหาหัวหน้าทีมเพื่อแจ้งให้ทราบว่าเขาเจอสถานที่เก็บเอกสารการสมัครงานในช่วง 4 ปีทั้งหมดแล้ว หัวหน้าทีมจึงให้พระเอกล่วงหน้าไปก่อนทำให้รองประธานที่อยากมีส่วนร่วมกระโดดขึ้นรถของหัวหน้าทีมไปแบบดื้อๆด้านพระเอกกับผู้ช่วยมุนกำลังออกเดินทางไปยังสถานที่เก็บเอกสารของบริษัท JU ซึ่งก็มีเฮยองที่อยู่ฝ่ายบุคคลกำลังเฝ้าติดตามพวกเขาอยู่ และก็ได้มีการโทรแจ้งเหตุการณ์กับใครสักคนหนึ่งด้วย หัวหน้าทีมที่อยู่บนรถถามรองประธานว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆใช่หรือไม่ รองประธานเล่าด้วยอาการเซ็งๆว่า ตัวเขาเองก็รู้สึกถูกกรรมการผู้จัดการซอกิวพิโยหลอกเหมือนกันด้านพระเอกกับผู้ช่วยมุนไปยังคลังเก็บเอกสารของบริษัทอีกที่หนึ่ง ซึ่งเขาลงมือค้นหาเอกสารการสมัครงานย้อนหลัง 4 ปีร่วมกันกับผู้ช่วยมุน จนสามารถเจอกล่องเอกสารที่ตามหา ในขณะเดียวกันก็มีชายปริศนาเข้ามาปิดไฟที่โกดัง และเข้ามาแย่งชิงกล่องเอกสารไป ความโชคดีก็คือรถของหัวหน้าและรองประธานมาถึงที่โกดังพอดี โดยความที่ทางเข้ามันแคบมาก เลยทำให้กลายเป็นการสกัดกั้นคนร้ายไปในตัว ทั้งหัวหน้าทีมและรองประธานจัดการนักเลงที่เข้ามาแย่งเอกสารไปได้ ก่อนจะได้ความมาว่าพวกมันทำงานให้กับเถ้าแก่จองมันที่เป็นคนปล่อยเงินกู้และเจ้าของบ่อน พระเอกรองประธานและหัวหน้าทีมกำลังพานักเลงไปหาตำรวจ ซึ่งระหว่างทางก็ได้รับสายจากผู้ช่วยมุนว่าเขาถูกทำร้ายและเอกสารลังนั้นก็ถูกขโมยไปด้วย เมื่อไปดูสถานที่เกิดเหตุก็เริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยสู้ดีแล้ว หัวหน้าทีมยังคิดไม่ตกเลยว่า แท้จริงแล้วเขากำลังต่อสู้อยู่กับใครกันแน่ รองประธานไปที่บ้านของนางเอก เขาบอกกับนางเอกให้วางใจ เพราะเขาจะทำทุกวิถีทางให้นางเอกพ้นผิด ซึ่งนางเอกก็ทำได้แค่เพียงขอบคุณก็เพียงเท่านั้น เรื่องราวในอดีตของรองประธาน เขาเป็นลูกคนเล็กของบ้าน และมักจะถูกพ่อดุด่าว่าตี โดยที่พี่ชายทั้งสองคนยืนดูอยู่เสมอ คนที่เข้ามาปลอบฮวังแดอุงในช่วงวัยรุ่น ก็มีเพียงแค่ยุนซอจิน หรือว่านางเอกในวัยเด็กเท่านั้น ผู้ช่วยมุนมาทำงานด้วยการปิดแผลที่ถูกทำร้ายในคืนก่อน เขาออกจากห้องทำงานไปก็ได้เจอกับฝ่ายบุคคลเฮยอง ที่เธอเข้ามาชวนผู้ช่วยมุนไปงานคืนสู่เหย้า พร้อมถามถึงเรื่องการตรวจสอบ แต่ผู้ช่วยมุนเองก็ปฏิเสธไปอย่างสุภาพ ส่วนพระเอกเขาโทรไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่สนิทกัน เรื่องการระบุตัวตนของคนที่โพสต์เรื่องฉาวของนางเอก โดยที่พระเอกนั้นก็ขอร้องเพื่อนอย่างสุดฤทธิ์ผอ.นำข้อมูลของเฒ่าแก่จองมัน นักเลงผู้มีอิทธิพล ที่สั่งให้บุกไปฉกกล่องเอกสารมาจากทีมตรวจสอบมาให้กับรองประธาน แล้วรองประธานก็นำข้อมูลที่ได้โทรไปบอกให้กับหัวหน้าทีมชินชาอิล หัวหน้าทีมเดินทางไปที่ฝ่ายบุคคลเพื่อเจอกับเฮยอง โดยที่ตัวเฮยองที่เผชิญหน้ากับชินชาอิลก็มีสีหน้าที่ดูกังวลไม่น้อยเลย เฮยองถูกเชิญมาสัมภาษณ์ที่ห้องของทีมตรวจสอบ โดยชินชาอิลสั่งให้คนในทีมช่วยกันปกป้องประตูห้องสัมภาษณ์เอาไว้ รองประธานก็เลยรีบมาที่ห้องของทีมตรวจสอบ โดยจะบุกเข้าไปหาเฮยอง เพื่อถามว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นฝีมือของใครกันแน่ หัวหน้าทีมก็เลยถามกับเฮยองว่าทำไมเธอถึงต้องใช้นักเลงเพื่อมาขโมยเอกสารการรับสมัครงานจากทีมตรวจสอบไป เพราะข้อมูลที่รองประธานได้มานั้นก็คือเฒ่าแก่จองมันคือพ่อแท้ๆของเฮยอง เฮยองก็ยอมรับว่าพวกเขาคือพ่อลูกกันจริงๆ แต่เธอขอปฏิเสธคำกล่าวหาของหัวหน้าทีมที่กล่าวหาเธอโดยไม่มีหลักฐาน แต่ชินชาอิลก็แย้งด้วยการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันนั้น ซึ่งเฮยองก็อยู่ในลานจอดรถ ทันทีที่เธอเห็นพระเอกกับผู้ช่วยมนขึ้นรถไป เธอก็เอาเรื่องที่แอบฟังนั้นโทรไปแจ้งกับนักเลงทันที รวมถึงการโพสต์เรื่องฉาว เฮยองก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นคนลงมือเองด้วย ชินชาอิลจึงขอตรวจสอบมือถือของเฮยอง แต่เธอก็ปฏิเสธ และจบด้วยการแยกย้ายกันไป เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานแบบคาหนังคาเขาที่สามารถจับเธอได้ ตัวนางเอกที่พักงานจากเรื่องฉาวก็กำลังกินข้าวอยู่กับแม่ที่บ้าน เธอบอกกับแม่ว่า เธอพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้งาน แต่ต้องมาเจอกับพวกใส่ร้ายว่าเธอใช้เส้นในการสมัครงาน แม่ของนางเอกก็เป็นกำลังใจให้นางเอกก้าวผ่านเรื่องราวร้ายๆในวันนี้ไปให้ได้ ส่วนชินชาอิลก็เดินทางไปยังที่เกิดเหตุที่ผู้ช่วยมุนถูกนักเลงทำร้ายและชิงเอากล่องเอกสารไปเขาสังเกตดูรอบๆก็พบพิรุธอยู่หลายจุดส่วนนางเอกก็กำลังเช็คภาพฉาวของเธอที่ถูกโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตกับสถานที่จริงเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายด้านพระเอกเขากำลังเจรจาขอข้อมูลของคนที่โพสต์จากเพื่อนสนิทแต่เพื่อนของเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ก็ได้มีการใบ้บางอย่างที่ทำให้พระเอกนั้นเกิดไอเดียในการตามหาคนร้ายขึ้นมาพระเอกกลับมาเช็คที่บ้านโดยการค้นหา IP address ก็พบว่าคนร้ายนั้นใช้คอมพิวเตอร์โพสต์ในบริเวณของเขตยอนซานเมื่อไปค้นหาพนักงานที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นก็ทำให้พระเอกต้องตะลึงกับสิ่งที่ค้นเจอพระเอกไปดักรอคนคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็คือผู้ช่วยมุนพระเอกจึงถามว่าทำไมผู้ช่วยมุนถึงได้ทำแบบนั้นกับนางเอกเรื่องราวในตอนที่ 9 ของออดิตปิดคอร์รัปชันก็ตัดจบลงไปด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าคนที่ทำร้ายนางเอกก็คือคนใกล้ตัวอย่างผู้ช่วยมุนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมมาติดตามชมกันได้ในคลิปสปอยตอนที่ 10 กันด้วยนะครับและก่อนที่คลิปนี้จะจบลงใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของช่องKORซีรีย์ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามและถ้าให้ดีก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ